โอ้
เอ้า
บาทดี
แม่นหยังบาดนี่
ว้าว
ป้า หิวมานุ่ง
ยังบ่ได้ถาม เอามาแล้วบาทนี่
คือสิเตรียมไว้แท้เนาะ
โอ้ย
บ่ดูดเดียวทันใจ ถ้ายังบ่ได้ถามได้ว่าเดิน
เออ
มาด้วยเหรอวะ
เอาถามแล้ว แล้วก็จังออก
เออ
โอ้
อย่าเลย อย่าหัว
หัวแฮงคือหมู่บ่ได้เนาะ
ใช่ปวดได้
นี่ไปถามย่างไปเอามาก่อนเลย เออ ความไวอะเฮา
แม่น
แม่ก็
ใจฮ้อนกว่าเฮาอีก
แม่น อยากให้เบิ่ง
ไหน พร้อมนะวะ
ครับ พร้อมแล้วก็เปิดแล้วเนาะ
เออ ตู้เปิด
เออ เอามาให้ผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งรถนั่นแม่ตู้
แล้ว อันแบบยังอยู่นำเราอีดีค่ะพี่น้องเอ้ย
เบิ่งเอามาพี่เบิ่ง
เอามา
แต่เฮาบ่เข้าใจ
เออ เอาตรงนี้ก็ได้ เอามาจับมานั่งอยู่นี่ก็ได้ค่ะ จับ
บ่ อันอยู่หั่นแหละ ค่อยสิอันนั้นก็ได้ดอก ค่อยจับให้เพิ่นเบิ่งก็ได้ เออ การนี้เด้ ลักเป็นผู้อันเซ็นยืนยันกะนางน้ำ นางฝนเนาะ อยู่บ้านโพนสิมนี่ อันผู้เจ้าของขายกะ ท้าวโสวัตพุทธวงศ์ เป็นนางวิไลทอง
น้องโม น้องโม
แม่น คือชื่อน้องโมแล้วนี่เนาะ ชื่อนางวิไลทอง ถูกต้องก็ได้ใบขอบทองเนาะ
ถ้าได้ใบขอบทองตัวนี้
ก็สิง่าย ก็มาแนบใส่กันนี่ไว้ สบายดี
โอ้ยเนาะ สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่สู่คนเด้อ ก็ยินดีต้อนรับช่องสาวบุญบ้านนา กับบ่าวทองมีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยก็มาพบมาพ้อในมื้อนี้เนาะ ทางพ่อแม่พี่น้อง FC สงสัยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยากให้ทางสาวบุญเข้ามาเบิ่งให้มันแบบจบซะเท่านั้นเนาะ คือเรื่องใบตาดินของน้องโมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนั้นเฮาเข้ามากะบ่เห็นเนาะ บ่เห็นใบตาดิน กะทางแม่ตู้เพิ่นว่า ทางพ่อตู้ถือกุญแจไปนำ แต่เพิ่นว่าเป็นมือใหม่ได้บ่ แต่เฮาว่าโอเค มือใหม่ก็ได้ เพราะว่าเฮากะบ่ได้เป็น บ่ได้ว่านั่นปานใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ปานใดเนาะ
โดยแค่เฮาอยากฮู้ว่าอยู่นำเราแท้ แค่นั้นก็พอเนาะ โดยคือเฮาบ่ได้อยากได้เอาไปครอบครองหรือว่าอยากเอาไปรักษาไว้ให้น้องน้ำมนต์ ทางสาวบุญกับบ่าวทองมีบ่ได้คิดแบบนั้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีแต่ว่ามื้อนี้ที่สาวบุญเข้ามาอีกรอบหนึ่งนี่ คืออยากให้ทางผู้ใหญ่ แล้วก็ทาง FC ความมั่นใจของเฮาว่า เฮาเฮ็ดจริงทำจริงแหละ เห็นแล้วเฮาก็สิบ่มารบกวนเพิ่นบัดนี้เนาะ
แม่น
โดยถ้าบ่มีเวียกหยังจำเป็น หรือว่าบ่มีเวียกอีหยังแหละ หรือว่าแบบ ไอ้แบบบ่ได้ไล่แฮงอะนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮาก็สิเกี่ยวกับแบบใบตลกตะดินของน้องโมนี่ เฮาก็สิตัดไปเลย แต่ว่าเรื่องสิเข้ามาเยี่ยมมายามบ่น่ะ ก็เปะว่าอีกเทื่อนึง แต่ว่าเรื่องตัวนี้ไปแล้วนะ ทางสาวบุญก็สิบ่ขอยุ่งเกี่ยวบัดนี้ หลังจากที่ว่าเฮาเห็นใบตาดินแล้วเนาะ โดย ป้าจังใดก็พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ที่เข้ามาเป็นกำลังใจสาวบุญเบิดสู่ๆ สุคนเนาะ มื้อนี้ทางเฮาสิเข้ามาเบิ่งอีกรอบหนึ่ง เพิ่นสิว่าจังใด สิเวียนพุ่นเวียนพี้อีกบ่
สิเห็นหรือบ่เห็นเนาะ
แม่น สิเห็นนำกันหรือว่าบ่เห็นเนาะ กะรอถ้าติดตามนำกันอีกทีหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย ไป ลงไปนำกันเลย
โอ้ อยู่มื้อนี้ เราหาซอกหาอยู่
แบบว่าง่ายมาแถบนี้แบบอันตราย
สิเข้ามายากนะเนาะ
เข้ามายากขนาดแบบ
สิเข้ามาแบบเงียบบ่ได้นะแถวนี้
อันตรายดีพ่อพี่น้องเอ้ย สบายดีตู้
โดย
อ้าว นั่งยิ้มเป็นแป้นอยู่
โอ้ โดย สบายดี
สบายดี อันนี้เราก็ถ้าว่าแบบขาสั่นขาหยังนี่แม่นโยกขึ้นบ่ได้เลย
ตันนั่งหัดน้อยแล้วออก
โอ้
แบบเตี้ยไปอย่างนั้นแล้วนะนี่เนาะ
ขี้ดื้อโพนเพิ่นกระด้านเพิ่มได้ 4-5 เดือน
แบบว่าอยากคลานออกบ่ตู้
แม่น โอ้ ให้มันเท่าตันไว้บัดนี้
ตันไว้เลย
ยันหลบยันล่าง
โอ้ สาวกะ
เรียกว่าทางนั้น
พัก
เพิ่นพักในโอกาสแบบใด เพิ่นพักให้ โอ้
พักบุญช่วงเฮือนี่บ่
บุญเฮือ
ออกพรรษา
พักจักมื้อค่ะ สามมื้อ โอ้ มีวันพักวันหยังก็พักอยู่ได้เนาะ เพื่อว่าพักก็สิเพิ่นก็ไล่ให้แบบปกติบ่
ไล่ให้ติ
ยังกินหมากส้มบ่นั่นน่ะ
โอ้ย ไปแม่นเอามา
หมากเราอะ
กินเอาหมากส้ม พี่น้องกินหมากส้มอยู่พี่ โอ้
เอามา
กินเอาไปเป็นบุญนะ คือเงียบๆ เลยอะ
บ่ได้ไป เขาก็แก้ไปวันนี้เมื่อวาน
แก้เมื่อไหร่
แก้วานนี้
แก้เมื่อวานนี้ โอ้
แก้เมื่อวันพุธ
ไปแก้อยู่ไสอะตุ
โฮงหมอ
ไปแก้โฮงหมอพุ้นเลย
อยู่นี่เพิ่นมันบ่มีหมอ อ๋อ จักเขาสิแก้ให้
เขาจะกินยานี่
อันเด้ แพทย์ให้กิน
แต่เด้อ
เรียนแพทย์อยู่นี่ โอ้ เป็นยาแบบยาพาราซื่อนี่ นี่ยา
ยาแก้ปวด ยาแก้เสบ อันนั้นนะ ยาแก้เสบบ่
ปวดทางใน
ปวดทางในแบบนั้น บัตรนี่เฮาถือไว้เลยได้นี่เนาะ
โดย
บัตรเขียวนี่มีเวลาจะเป็นหยังมาวันมื้อหน้ามื้อในสำบาย
แม่น
บัตรเขียวเฮาเฮ็ดไว้มันจังบ่หนาบ่ได้เฮ็ดเนาะ
แม่น
แต่ทางดีบ่อยากเฮ็ด บ่อยากไปดีกว่า
แม่น
เลย กินแล้วบ่ตอนเช้านี่
กินแล้ว
จักเม็ดตอนเช้า
ໂຕນີ້ຢາປີນີ້ສອງເມັດ ຢານີ້ເມັດໜຶ່ງ.
ยาพารา
ຕອນເຊົ້າ ແລ້ວກໍຕອນແລງ.
ມັນເປັນຈັ່ງໃດ ກໍມັນ ເຮົາຍັງປວດແຜບໍ່ ຈັ່ງກິນ?
ບໍ່ ກິນທຸກມື້ເດ້ ກິນມັນໝົດອັນ ເພາະວ່າໃຫ້ມັນປົວໃນນະ.
ແກ້ປວດ.
ໂດຍ ຄິວ ຄິວ.
ຍາມປີບໍ່?
ຄືປວດຮາກ.
ອໍ ອ້າວ ບາດນີ້
ແມ່ນຫຍັງບາດນີ້?
ວ້າວ
ປ້າ ຫິ້ວມານຸ່ງ
ຍັງບໍ່ໄດ້ຖາມ ເອົາມາແລ້ວບາດນີ້.
ຄືຊິຕຽມໄວ້ແທ້ເນາະ.
ໂອ້ຍ
ເອີ
ບໍ່ດູດດຽວທັນໃຈ ຖ້າຍັງບໍ່ໄດ້ຖາມໄດ້ວ່າເດີນ
ເອີ
ມາດ້ວຍເຫລອວະ?
ເອົາ ຖາມແລ້ວ ແລ້ວກໍຈັ່ງອອກ.
ເອີ
ໂອ້
ຢ່າເລີຍ ຢ່າຫົວ
ຫົວແຮງຄືໝູ່ບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ໃສ່ປວດໄດ້.
ເອີ
ມັນຍຸ່ມໄປຢູ່ ຢ່າເລີຍ ຈະຢ່າຫົວຄືເອື້ອຍໄດ້
ເອີ
ເນາະ. ຖາມໄດ້ຈັ່ງວ່າດອກ ຕອນນີ້ເຮົາຄິດວ່າຢູ່ ແຕ່ວ່າກີ້ນີ້ຍັງໄປຖາມ ຍ່າງໄປເອົາມາກ່ອນເດ້. ເອີ ຄວາມໄວເຮົາ
ແມ່ນ
ແບບໃຈຮ້ອນກວ່າເຮົາອີກ.
ແມ່ນ ຢາກໃຫ້ເບິ່ງ.
ກໍແມ່ນຄວາມໄດ້ດີ ມື້ນັ້ນ ແມ່ນ ກຸນແຈບໍ່ຢູ່ເນາະ.
ກຸນແຈບໍ່ຢູ່ ແມ່ນ ລາວບໍ່ນັ້ນນະເນາະ.
ໄອ້ພີ່ມັນກໍແບບສົງໄສນະ ແມ່ນບໍ່ ຢ່າໄປຕູ້ຕົວະບໍ່ ຫຼືວ່າໄປຕູ້ບໍ່ໄດ້ຢູ່ ໄປຕູ້ດີບໍ່ຈັກນັ້ນ.
ເພາະວ່າພໍ່ເຖົ້າເພິ່ນມາບ່າຍ 2 ໂມງເດ້.
ມື້ນັ້ນບໍ່?
ເພິ່ນຄາລູກຄ້າ.
ເພາະວ່າແມ່ເພິ່ນໄປໂຮງໝໍເດ້ ເພິ່ນປະກະແຈໄວ້ໃຫ້ນ້ອງໄມ້.
ເອີ
ນ້ອງໄມ້ໄປການ ແລ້ວປະໄວ້ນຳພໍ່.
ໂອ້
ຫັ້ນນະ.
ໂດຍ ໄປການໄດ້ລະ ໄປເຮັດ ໄປວຽກນີ້ໄປການ.
ແມ່ນ.
ກໍຄືຄ້າຍວ່າຄົນນ້ອງໄມ້ເປັນພະນັກງານ
ເປັນພະນັກງານແລ້ວໄປການເນາະ.
ເປັນເຈົ້າໜ້າທີ່ ເປັນນັ້ນບໍ່ໄດ້ ເປັນໄປການນະ ວ່າໄປເຮັດວຽກເຮັດງານນີ້ ຄືແມ່ນໃນເມືອງເພິ່ນເອີ້ນ ໄປການເນາະ.
ແມ່ນ ໄປວຽກໄປການ.
ໂດຍ.
ໄປວຽກໄປງານ.
ໄປວຽກໄປງານ ໄປການ ຄືແມ່ນຄວາມລາວດີແຫຼະ. ຊ່ອງປົກກະຕິມັນເປັນສີນ້ຳຕານ ນີ້ກໍເປັນຊ່ອງສີດຳບາດນີ້.
ຊ່ອງມັນອັນນີ້ຊື່
ໂອ້
ເດ້ ເປັນຮູດຊິບໄປຊື່ ອັນຖົງມັນ
ແບບຮັກສາຮູດຊິບໄວ້ເລີຍອັນນີ້. ໂອ້ ອັນໃດ ພ້ອມນະບໍ່?
ພ້ອມແລ້ວກໍເປີດແລ້ວເນາະ.
ເອີ ຕູ້ເປີດ.
ເອີ ເອົາມາໃຫ້ຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນເບິ່ງໂລດ ອັນແມ່ຕູ້ເອີຍ. ເອີ
ຕູ້ເອົາມາໃຫ້ເບິ່ງແບບໃຈຮ້ອນເລີຍລາວເຮັດ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ຢ້ານເພິ່ນບໍ່ເຊື່ອໃຈເລີຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ໃຫ້ນ້ອງມີເພິ່ນໄດ້ອ່ານ ນ້ອງໄອ້
ນ້ອງມີອ່ານເກັ່ງເນາະ.
ນີ້
ໂອ້ ນີ້ ໄດ້ມາຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ອັນແບບຍັງຢູ່ນຳລາວອີດີ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແມ່ນ.
ສອງໃບ
ຄືທາງແມ່ເພິ່ນເກັບໄວ້ຢ່າງດີ.
ສອງໃບເລີຍ. ແມ່ນ ມີໃບຫຍັງເກາະ ໃບມອບກັນ
ໃບມອບກຳມະສິດກັບໃບຊື້ຂາຍ.
ອ່ານໃຫ້ເອື້ອຍຟັງໜ່ອຍລະ. ເອົ້າ ໂຮງຮຽນໄຟໄໝ້ແຕ່ຕົວເກົ່າ
ເອົ້າ ນ້ອງມີບໍ່ໄດ້ເປັນໜັງສືບໍ່?
ນ້ອງມີເປັນບໍ່? ເປັນນະ.
ໂອ້
ມ.3
ມ.3 ເລີຍ.
น้องไม้ก็ ม.3
มันเป็นจังได
อ่านแล้ว
อ่านตัวนี้บ่
บ่ อ่านแต่ว่ามีชื่อน้องโม แล้วก็กับอันชื่ออันนั้น อันใบมอบก็พอแล้ว ส่ำนั้นพอ
อ่านดังๆ โลด
สຽງยังเบาอยู่ น้องโม
<laughs> นี่เด้น้องสาวน่ะยิ้มเลย
อ่านอะไรเอามือ
อ่านแต่ท้าวนี้
เออ แต่ชื่อ
ท้าวทงบ่ อีหยังนี่ว่า นนก
เอาอ่านของพงสารวะ
ท้าวบุญบ่ แต่ก็ โอ้ย เฮาอ่านบ่นะ
ม.3 เลย
เบิ่งเอา เบิ่งเอามาพี้ เบิ่ง
แต่เฮาบ่เข้าใจภาษา
มาตรงนี้ก็ได้ อ่ะ เจ้ามานั่งอยู่นี่ก็ได้ เจ้า
บ่ อันอยู่หั่นแหละ ค่อยสิอันนั้นก็ได้ดอก ค่อยจับให้เพิ่นเบิ่งก็ได้ เออ กะนี่เด้ ลักเป็นผู้อันเซ็นยืนยันกะนางฝนเนาะ แล้วก็มีท้าวอีหยังอันนี้ เพิ่นเขียนติดแต่ว่า
เขียนอ่านบ่ออก
อันอยู่บ้านโพนสิมนี่ อันผู้เจ้าของขายกะท้าวโสวัต พุทธวงศ์ นี่กะถืก แล้วกะผู้รับเป็นนางวิไลทอง
น้องโม น้องโม
แม่น คือชื่อน้องโมแล้วนี่เนาะ ชื่อนางวิไลทอง ถูกต้อง
โดย อันนี้ใบ คือ ครบเลยเนาะ
แม่น อันนี้
อันนี้ก็อันเดียว
มีใบ แม่น เบิ่งตัวนี้ ตัวนี้ใบซื้อขาย ใบยั่งยืนซื้อขายก็คือ ไอ้ผู้อันขายก็ท้าวโสวัต พุทธวงศ์คือเก่า แล้วก็ผู้รับก็นางวิไลทองคือเก่า แม่น ถูกต้อง
คือชื่อแท้ของน้องโม
แม่น นี่ใบซื้อขาย
นี่ใบ
นั่น
มอบ
ใบมอบกรรมสิทธิ์
โดย
คืออยู่ทั้งสองใบ
อยู่กับแม่เราอีดีเนาะโดย
อีกเบิ่งก็ได้ใบขอบทองเนาะ
ถ้าได้ใบขอบทองตัวนี้
ก็สิง่าย ก็มาแนบใส่กันนี่ไว้
ถ้าเพิ่นได้ใบขอบทองนั่นเพิ่นสิโทรหาลูก
แม่น
แต่เพิ่น แต่ท่านหรือว่าเพิ่นสิเอาไปมอบให้น้องโม เฮาก็บ่ฮู้ แต่ว่า
แม่น แต่ละเพิ่นสิโทรหาอยู่ดอก
แม่น เพิ่นสิโทรหาเนาะ เพิ่นเป็นเจ้าของดิน เพราะตอนที่เฮาซื้อแถวบ้านโพนสิมตอนนี้ยังบ่มีไผได้เนาะ
แม่น
คือได้ใบขอบทองนี่ แม่น้องดอนชื่อก่อนหมู่
แม่น ก่อน แล้วก็มาช่วงหลังนี่ก็ได้แล้ว ยังของเก่านี่ยัง
ยังเงินเป็นของน้องมวยก็ยังบ่ได้
แม่น ช่วงนี้ยังบ่ได้
อันใดได้เดียกันเลย
มันสิเป็นรอบเดียวกัน
มีได้หรือบ่
น้องเมย์ยังบ่ได้
ยัง เพราะว่าสิเป็นรอบเดียวกันเบิดนี่ กันแม่น้องมวยเขา แม่น
เนาะ
เพิ่นสิส่งไปทีเดียว
อ่ะ วันนี้เนาะ อยู่ตามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือแม่ตู้เราเว้าเราบ่ได้ตั๋วเนาะ
เก็บไว้อย่างดี
โดย อ่ะ จับแม่ตู้ ครับ เจ้า โดย โดย ขอบใจให้แม่ตู้เก็บไว้รักษา
เก็บไว้บาดนี้
ตู้เด้อ วันนี้เด้อ
โดย โดย
โดย
แม่ไปฝากเนาะ
ถ้าวันได้ใบขอบทอง เพราะเพิ่นเอาให้ทั้งอันเจ้ากับเจ้ารักษาไว้เลย เพราะว่ายังสิออกไล่เลี่ยกันกับเขา ของน้องเมย์เพิ่นแหละ
แม่น
โดย เพราะว่าเพิ่นเป็นงวด เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดลัดตอนเนาะ เพิ่นเฮ็ดตามคิวเพิ่นไป
มันเพิ่นสิไปเฮ็ดใบขอบทองนี่ เพิ่นสิเป็น 10 20 คนซี้นะ เพิ่นส่งไปทีเดียว แบบคือมีน้องมีแน่ น้องหมู น้องสาวน้ำฝน มีหยัง น้องมวย น้องหยังนี่ เขาเพิ่นสิส่งรอบเดียวเลย แล้วก็มาพร้อมกัน
มีแต่ว่าให้ทางแม่ตู้รักษาไว้ให้น้องน้ำมนต์
โดย
เนาะ น้องน้ำมนต์ใหญ่มาแล้ว น้องน้ำมนต์ ถ้าว่าเพิ่นให้น้องน้ำมนต์กับน้องโมนี่อยู่นำกันบ่ถูกต้อง นั่นแหละก็น้องน้ำมนต์เป็นมีสิทธิ์
แม่น
โดย น้องน้ำมนต์อยากเอาเอื้อยไปอยู่นำ น้องฮัดไปอยู่นำ หรือว่าจังใดก็ได้ชุดได้แต่
แล้วแต่เพิ่นบาดนี้ แม่น แล้วแต่เพิ่น
นี่ก็มีแต่เฮามอบให้ทางแม่ตู้รักษาให้
โดย โดย ทั้งถ้าว่าเพิ่นเฮ็ดใบขอบทองออกมาให้นางโมนี่แล้วก็ถือว่าแม่ก็ยังอยากบ่อยากให้เพิ่นกำ
แม่ก็เอามาแนบใส่กันนี่ไว้นี่
แม่เก็บไว้คือเก่า
แม่น แม่น
บัดนี้หั่น คันให้เพิ่นหั่นน่ะ ยันเพิ่นหั่นเอาไปใช้หาแม่หมู แม่บ่ฮู้ได้
แม่น ถ้าเพิ่นได้ขอบทอง สมมุติว่าเพิ่นถือขอบทองนี่ ตัวขอบทองเพิ่นสิมีสิทธิ์กว่าตัวนี้เด้
แม่น
แม่น เดี๋ยวจะให้มอบให้แม่ตู้เบิ่งให้หั้นนะ
โดย
ก็มันเฮาก็บ่เชื่อใจเพิ่นแน่
แม่นแหละตู้เอ้ย
คนเลือดลอย
โดย โดย โดย
แม่นแหละ คือ FC เพิ่นเว้าได้ คือแม่ตู้เราเว้าปกๆ แต่จริงหั้นเราใจดี
แม่น
เลี้ยงหลานเนาะ
แม่น
แม่น
นี่แหละมีเอ้ย
เว้าปกเว้าให้ฮู้สึก
แม่น โอ้ เว้าให้เป็นคนฮู้เนาะ
แม่น
ก็อยากให้เป็นคนดีนะ พากันเนาะ
แล้วเฮาเห็นแล้วเฮาก็ดีใจตู้
แม่น
โดย
ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็
ทางผู้ใหญ่เพิ่น
โดย
ก็เห็นแล้วเพิ่นก็ดีมุกดีใจ
โดย
ที่ว่าทั้งใบตาดินที่ FC พ่อแม่พี่น้องแบบลุ้นนำกันตอนนี้เนาะ
แม่น
ว่าอยู่หรือบ่อยู่หั้นนะ แบบเว้าง่ายๆ ก็เฮาว่าขอโทษเนาะ คือว่า คือน้องโมโทรมางัดใส่แม่ว่าถ้าสมมุติมาถามบอกให้อยู่กับแม่เด้อ แม่น แล้วก็ให้ตั๋วเวียนพุ่นเวียนพี้ประมาณนี้หั้นนะ แม่น แบบว่า อันนี้คือความคิดเห็นแบบว่า FC เพิ่นก็ย้านเป็นแบบนั้นเนาะ
แม่น
แต่ว่าพอได้เฮาเห็นตัวจริงหรือว่าเห็นแบบนี้ทางเพิ่นก็ ทางเจ้าทางน้องโมกับบ่ได้ตัวบัดนี้
แม่น
แม่น
โดยเรียกว่าเป็นผลดีของ ถึงน้องโมเป็นคนแบบนั้นอยู่แต่น้องโมก็ว่าอยู่นำแม่ก็อยู่นำแม่ดีบ่ได้ตัว
เนยเนย
จริงๆหันตามหลักหันเพิ่นบ่ได้ย่านนั่นเจ้าตัวหรอกเพิ่นย่านน้องโมพุ่นตัว
แม่นแม่น
แบบน้องคือฮู้อันแหละ
แม่แม่เนาะตั้งชื่อแล้วแม่เว้าชื่อ
โดย น้องโมหั่นเป็นคนแบบ ขนาดเครื่องของตัวเองว่างไว้เข้าไปถามนี่ยังลืมนะ
แม่น
เสียมจกเสียมหยังนี่เขาถามมาเอาใช้เสียมจะขุดนะเพื่อเพิ่นจะไปหาเสียมขุดนานพักนั่นก็เป็นง่าย
นั่นแหละแม่ยังเว้าอยู่ว่าคันดูแม่ให้แม่นี่บ่เป็นหยังแม่บ่ไปใช้ แม่ปกปักรักษาไว้เพื่ออนาคตลูกเจ้าต่อหน้าไป แม่ว่าคันถึงเขาจักแล้วหมดบุญแม่แล้วก็ ให้เขากำเอง
แม่น
นะ
โดย
อืม
คงเขาเป็นครอบครัวเลยเนาะ
เนาะเลย
รักษาไว้ตู้เอ้ยเจ้าอันแน่
แม่น
ชื่อแล้วแม่นี่ครับ
ผู้ใน
เป็นรักแล้วเนาะ
บ่มีกับแม่
เป็นรัก
จำเป็นรักให้
แม่
น้องหมู่แล้ว
กันบ่มีหยังเออ
ของน้องมี่ได้จะอยู่ไสล่ะ
อยู่นำเพิ่นเอง
อืม
ไว้อยู่แล้วเพิ่น
อืม
รักษาให้ดีเด้อ
ไว้อยู่ทงแล้วก็ห้อยไว้เพิ่นน่ะ
ก็ยัง
โดยรักษาไว้แล้ว
ดีดอก น้องมีสองสีนั่นอยู่แม่น
มันจิตใจบ่คือกัน น้องโม่เพิ่นแบบเลื่อนลอยหลาย
แม่น
บ่มันน่ะคมเปอร์เซ็นต์น้องมีร้อยนั่นนั่น50 50เนาะ
แม่น
เอาแล้วก็ว่าเราเสียหายของน้องเพิ่นเพิ่น
<laughs>
แม่
พี่น้องไอ้ความจำความนั่นคือน้องมีรักษาไว้เพื่อนนี่ก็เพื่อนกับความเพื่อนปลอดภัยก็หลายกว่ากันอีกเนาะ
แม่น แม่น
แต่กับความจำของคนกับเบิ่งก็ต่างกันอีก
แม่น
น้องมีร้อยว่าน้องโมนี่คือว่าในอาจสิบ่ฮอด50คือว่าก็มี หรือว่าสิเกินก็มี
ใช่ เว้าทำนี่พี่น้องโม่ยังบ่เชื่อโอ้ยอยากได้เห็นแม่ขอแม่บ่เคยรักแม่บ่เคยยื่นมือใส่
เออ
บ่สิเอา คันลูกๆให้ล้านให้จริงใจเลยเออให้แม่แท้บ่ให้แหละเอาสาธุ นั่นน่ะแม่จะชักชื่อนั่นนี้แม่บ่
โดย
อืมอืม
คือว่าลูกได้คือแม่ได้นั่นนะ
เจ้าจะซื้อน่ะตู่ถึงเจ้าเว้าให้หมู่อย่างที่ผ่านมาแต่ว่าความเชื่อใจของน้องโมสิเป็นทางเจ้าหลายกว่า
เนาะ แม่น
แม่
เพราะว่าเจ้าอาจสิให้แต่ว่าเจ้าจริงใจเว้าตรงเนาะ
แม่น
โดน
โดย
ก็อยากให้เป็นคนดีเนาะ
แม่น
แม่นแล้ว
ที่ผ่านมากับพ่อแม่พี่น้องก็คือสิฮู้บางทีเราถามน้องโมก็ว่าเรานี่ให้บ่ให้กินข้าวกินน้ำประมาณนี้แต่ว่าความว่าอยากให้น้องโมไปหาอยู่หากินนี่แก่นเป็นคนขี้คร้าน
แม่
เนาะ
แม่นยันเคยโตเนาะ
ยังเคยโต
แม่เนาะ
ก็บ่
ที่ผ่านมานะ
ก็บ่ไปอีหลีแล้วแม่ให้ปานนั้นก็คันไปหาหน่อไม้ยามออกขะยะก็ได้ไม้ช่องนอดมาให้มันสิพอแกงบ่
อืม อืม
มื้อหน้าไปพร้อมเฮานี่
ไปกับน้องน้องจนเลือกกระตา
บ่
โอ้ย
เพิ่นหาแต่นอใหญ่เด้นอส่ำพี่ก็บ่เอา
ไปบ่ได้เข้าก้นไม้มิทาเลาะทางมันสิออกในทาง
<laughs>
โอ้ย
แต่เต็มเฮาก็
โอ้
เอ
มาแล้ว
เจ้าหญิงนะบาดนี่โอ้ยไม่ใช่เอ้ยนี่แต่งตัวงามแท้
อ สิไปเสียได้บัดนี้แต่งตัว
ขายเครื่อง
ไปขายเครื่องอยู่ไส
ขายเครื่อง
อยู่แคมป์ของ
โอ้
ขายข้าวปุ้นอยู่วัดนี่
ขายข้าวปุ้น
ขายกระปุ่นอยู่วัด
โดย
โอ้ยไป
ขายอยู่หม่องไดสิไปอุดหนุนซอยนี่
แม่นไปสิไปแวะอันนี้
เอาอันนาให้กระปุ่นไปขาย
โอ้ยนี่นะไปนำเพิ่นนี่
ไปขายนำเพิ่น
น้ำเมียนุ่งแก้วนี่เอาอะไรกระปุ่นขายบ่
ตะกี้ แม่ มันซื้อกระปุ่นไปขายคันว่าแม่อยู่ดีแม่แม่ก็ว่าสิเฮ็ดอยู่แหล้วมันเป็นอันนี้แหละเป็นไปบ่ได้
ถ้าบุญบรรทัดเอา
อยู่
ไปขายบุญบรรทัดเนาะ
โดย
อืมแต่เก้าขายบ่
บ่มันไกล
แม่ก็เคยขายไปขายแต่
แต่เก่าขายได้ไปนั่งขายกับแม่เฒ่า
โอ
เก่า
เลือกกะแม่เฒ่าอันหาบกระเด้งเนาะย่างแต่นี่
้
ขายกระปุ้นไปปูสาดผู้ยังก็นอนขายพุ่นแหล้วจนวิทย์บุญเลยยังมาเฮาก็
ไปฮอด
เออ
ดี บ่ได้อยู่
พอได้อยู่แล้วงานบุญ
นี่ ได้เราไปขายอันนั้นมันไม้เนาะ
<laughs>
ว่าเราไม่อยู่เลย
อยู่ใกล้กับห้องแห้งที่มี
รอ
<laughs>
มันไปขายเครื่องเงินขายยังไปขายเครื่องเนี่ยอย่าไปถือโอเขาต้องงูไปขายเด้อ
เออเออ
ก็บอกข้าวบอกบัดนี้
เออ
เออ
ยังบ่เห็นบ่อยู่พุ่นคนซิมน่ะ
ยังไม่ได้ข่าวแต่เมื่อนั้นได้ตัวไอ้
ยังไม่ได้เข้าไปพุ่น
โอ้
เพิ่นมาแล้วบ่
เอาแม่เฒ่าก็บ่ฮู้ได้
อื
เพิ่นได้โทรหาอยู่บ่ตั้งแต่มื้อนั้นมา
ม
บ่
บ่แต่มื้อพู้นแหละ
แต่โทรแต่มื้อวานดึกได้นี่แล้ว แล้วก็แล้วเลย
บ่ให้เด้อตู้เด้อ
บ่แม่น
บ่แม่บ่ให้
โดย
เก็บรักษา
แม่
บ่
ไว้เจ้า
บ่ให้
ถือว่าน้องโมสิอ้างว่าอันเฮาหรือห้างคนอื่นก็บ่ให้มานั่งเว้ากันแบบนี้โดด
อ้างผู้นั้นผู้นี้เออ จังให้
แม่บ่ให้แล้วแม่หันบ่เป็นหยังจังว่าแม่บ่เชื่อใจมันจักดี
โดย
แม่บ่ว่าสิวางใจให้มันก่อนบ่
คือ
มีหยังคือกัน
ว่าง่ายก็คือเจ้าอยากโทรปรึกษาอย่างเฮาน้องโมสินั่นก็ถ้าบ่มีเบอร์โทรเฮาก็เข้าเบิ่งใน YouTube ก็ได้เบอร์โทรเฮาเนาะ
โดย โดย
สิมีเบอร์โทรถ้าก็ว่าบ่ได้เพิ่นหามื้อในเจ้าอาจสิถึกสิหนีกอม
แม่น
<laughs> ใจอ่อนก็มีเนาะ
หรือว่าไปก็ได้โทรหาก็ได้ไปให้คนอื่นให้ไปโทรหา
บ่ โอ้ยย่านแม่บ่ให้เว้าเรื่องย่านน่ะบ่ถอย
อืม
โดย
คันแม่บ่เก่งนะนี่ก็บ่เก่งบ่แม่นเก่งฮะเว้าอันตีบ่แม่นเก่งแบบว่าบอกลูกมาแล้วให้เป็นคน
แม่น
แม่นๆโดย
เฮาเว้าเฮาบ่เว้าแฮงแกแต่เฮาเว้าคุมื้อนี่ก็ไปหั่นก็เฮาก็ยังลำไรก็ลูกบ่พังเฮ็ดได้ลูกให้เฮาซ้ำก็อย่าให้โลดนะ
อืม
แม่นเลยเนาะ
แม่นแล้ว
มาค้าขายกระปุ้นพุ่น
<laughs>
โอ้ยปากแรงบ่ได้อยู่ผ่านอยู่ดอกอันนี้มีคนอยากไปหากินนำอยู่ดอก
เออ แล้ว
เนาะเพิ่นให้ไปได้นะเพิ่นให้เป็นวันบ่หรือว่า
บ่รู้นำเพิ่นเด้
เพิ่นชวนไปบ่
โอ้ย
โดย
เพิ่นก็ไปนำเพิ่นหั้นแหละ
แล้วแต่เพิ่นเฮา
เออ
ตามแต่เพิ่นคิดเห็นเพิ่นคิดเห็นก็เพิ่นให้100,000
ให้เนาะ
200,000ก็สาธุเพิ่นบ่ให้
แล้วแต่เพิ่นเบิ่งว่าเพิ่นขายได้หรือบ่ได้เนาะ
อีตาม แม่นหั้นนะ
ขายอยู่หม้องใดก็
บนวัดนี่
วัดอันนั้นนี่วัดใหญ่นี่
มันเข้าอยู่ขายอยู่ในเลยบ่
อยู่ในวัดเลยบ่
ประตูวัดแล้วก็พระอยู่นี่ ย่างไปแล้วมันสิพาอีกน่ะแล้วนางคามันกาอะไรบ่วิ
มองมันได้ใกล้กับมันเฮาหยอดเดียนบ่
แม่นั่นแหละเป็นแถวอยู่หั่นน่ะ แม่นแหละ
ตัวหนาเลย
ตัวนาหมองหยอดเดียนเลย
ตัวหนาเพิ่น
มันเดียนเฮาเดียนนั่นเด้
อันนี้ก็
เออ
บ่อนพาพี่บ่อนย่าเพิ่นนั่งแม่นบ่
แม่นแม่น
โอ้
ย่างหลาย
ถ้าได้ถ้าย่างฮอดเนาะพอรถเอ้ยถ้าไป
สิจอดไกล
พี่เนาะ
แม่นจอดไกลแล้วก็ย่างไปแบบนี้
อยู่รุมสลาแคมของพี่ต้องจอดอยู่พี่
แม่น
ไปสิย่างไปฮอดวัดนี่
เมื่อย
แม่บุญ โอ้ยบ่ล่ะ
สาวบุญสาวบุญน่ะเขาไปจอดในห้องหมอดิพาฝากรถบริแพง
เออ
อยู่โรงหมอ
ป้อย่างบ่ไกล
ไกลไกล
โอ้แฮงไกลอันนั้นน่ะ
สาวบุญก็ย่างมาแต่ห้องหมอมาพี่
บ่แฮงไกลเลย
สิบ่ได้เห็นว่าไปฮอดงานหรอก
แม่น
ไกลพอ
ย่างย่างจะห้องหมอมาฮอดสลาแคมของกันนั่งเสมื่อยแหละ
ค่าจอดรถบ่แพงหรอกแต่ว่ามันไกลเนาะ
แม่น
ไกล
ที่ว่าหมองเฮาจอดนี่ครั้งละ20,000
แม่น
แต่ว่าฮอดมื้อเลยจะว่าจะขึ้นนี่บ่จ๊ะ
บ่
บ่ขึ้นบ่
ซ้ำเก่า
ซ้ำเก่าเพราะว่าเป็นตั้งกฎไว้ซ้ำนี่
มื้อนั้นน่ะเช้าเนาะ
แม่น
ที่เอาไป
ก่อนน่ะรถจักรน่ะ10,000หรือ20,000 10,000
บ่หาพัน
10,000เมื่อก่อนนะ
อืม นี่นะบวชได้เลยเอ้ยอดเอาพี่หน้าไป
ไปเบิ่งเด้อ
มันทาดกันนะ
อ้าวเดี๋ยวก็จะเห็นอยู่ดอก
หมาลาย
มาลาย
ดำเมื่อคืนมาแต่ขายเห็นเขาเจ้าเต็มเขาเจ้าจอดเอารถ
โอ้มาลายนี่คือคนโบกรถเหรอบ่
ทหารตำรวจนี่บ่
โอ้ทหารตำรวจนี่บ่เอ้ยคิดว่า
แบบแบบน้องทงเว้านี่
มาลายเอารถ
มาไล่ๆน่ะ
มาลายไล่
เออ
เขาก็คิดว่ามาไล่พอดีดิ
เออ
อันนี้คือกันในมาลายไหลพอละฮะอยู่ใช้ไหวไว้พาน้องพิงไปเบิ่ง
เออ
รถจักรได้
เออ
โอ้
รถแนวน้องเมย์ให้แกมักไหล
แม่
แม่น
แม่นดีนะ
มื้อก่อนนะเฮาบ่มีป้ายเขาเอาเลยอันนี้เฮามีป้าย
มาอ้ายก็เบิ่ก็มาลายโบกคือกันกินนี่
บ่คือกัน อยู่หม่องอันน่ะ
เลยเออบ้านดงบังนี่
บังนี่
รถจักรนะ
สาวบุญคันว่าแถวนี้
บ่แล้วรถใหญ่นี่แหละ
มันจะชุดเนี่ยแบบไหนสีดำบ่
สีดำ
ลายก็มีบ่
ลายก็มี
เออสุดลายก็มี
สีอันคัน
ลายทหารนี่แหละ
คันว่าลายเขาเจ้าสีแบบมักไล่รถจักร
เออแบบเสียงรถแต่งรถหยังไม่สินะเนาะมันก็ไล่
เพราะว่ามาอะไรเฮาผลมา
มาลาย มาไล่ไล่เพิ่นว่า
เจ้าขี่รถจักรมาไล่ไล่ก็ท่านสิบ่ทงว่ะท่านได้ว่าเฮาเสียเงินให้เฮาบ่ใช่หมวกเฮาบ่ใส่หมวกกันน็อก
เออบ่ใส่หมวกกันน็อกเพิ่นว่า
เอ้ยก็งงบาดนี้
บ่ฮู้เนาะ
มันยังมายังคือบ่ใส่หมวกกันน็อกคือสิไล่เจ้า
แต่บ้านเฮาบ่ได้เคยเว้าเนาะ
แม่นบ้านเฮาสิเอิ้นแบบผู้ปกครองนายป้องกัน
เจ้าหน้าที่มันยังเจ้าหน้าที่ไล่ก็เออ
เทื่อกลางคืนน่ะมักไปหลีอยู่มืดๆเลยเห็นคนมาแต่ผู้ใดมาแต่หลินเขาขี่มาโลด
สิรถแต่งรถหยังนะบ่
แรงมาบ่
ມື້ແລງກໍພຸ້ນແຫຼະ ເດັກ ບາງເທື່ອກໍນອນພຸ້ນ.
ອໍ
ນອນຢູ່ວັດເລີຍ.
ນອນຢູ່ວັດເລີຍ. ໃສ່ກໍດີຢູ່ວັດເລີຍບາດນີ້.
ພໍດີເລີຍ ເອົາກະໂອໄປນຳເລີຍບາດນີ້.
ມີບອກຄັກ
ຕອນກາງຄືນເນາະ ເຫັນຕອນນັ້ນນອນນະ ເອົາກະໂອວ່າ
ພັງເບິ່ງຜູ້ໃດ ມື້ອື່ນຜູ້ໃດເອື້ອຍ ມື້ອື່ນເນາະ ມື້ສຸດທ້າຍເນາະ.
ແມ່ນ ທີ 18.
ໂດຍ ມື້ນີ້ຫາເຂົາເຈົ້າອັນນັ້ນຊ່ວງໜຶ່ງຊື່
ໆ. ມື້ໃດລອຍກະທົງ?
ມື້ນີ້.
ຄືນ ແລງນີ້.
ມື້ນີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ເອົາແລ້ວຊັ້ນ
ບາດນີ້
ໄປບໍ່ເຖົ້າ? ລອຍກະທົງເຫັນບ່າວສາວແລ້ວເນາະ ເອົາກະ
ແມ່ນແລ້ວ
ຈີບກັນໃໝ່ໆເນາະ.
ແລ້ວ
ເອົານ້ອງພິງໄປລອຍກະທົງໄວ້ເຫັນບໍ່?
ເອົານ້ອງ ນ້ຳພິງໄປໃສ່
ແລງ
ພໍດີເລີຍ.
ລອຍກະທົງ.
ອັນສະບຸນ ຕອນແລງຢ່າລືມເດີ ແບບເອົາກະທົງໃຫຍ່ໆໄປນຳ.
ກະທົງ
ເອົາໃນກະຊາມມາໄດ້ຊິໄປ
ແມ່ນ
ກະຊາມຢາງລອຍໄປເລີຍ.
ບໍ່ ເອົາໄປປຶບເນາະ.
ມື້ນີ້ເອື້ອຍມາກໍບໍ່ໄດ້ຊື້ຫຍັງ ດຽວຊິເອົາເງິນໃຫ້ ມີຢາກກິນຫຍັງໃຫ້ອັນນັ້ນ ນ້ອງໄມ້ຊື້ມາໃຫ້ກິນເດີ.
ໂດຍ.
ແຕ່ໄດ້ເງິນບາດນີ້ <laughs> ມີແຕ່ໄປ 2000 ບາດນີ້ເງິນ <laughs> ຊື້ຫຍັງໄດ້ 2000 ນີ້ເຮີ້ຍ.
ລູກຊີ້ນໄມ້ 5000 ສາມຕອນ.
ລູກຊີ້ນ
ໄມ້ 5000
ລູກຊີ້ນໄມ້ 5000 ບໍ່ພໍອີກຈ້ະ.
ຍັງກະແພງນະ.
ເນາະ.
ຖ້າຈະກິນຫຍັງກໍຊື້ຊຸມແມ່ເຖົ້າກິນເດີນາງເດີ. ໂດຍ ເອື້ອຍບໍ່ໄດ້ຊື້ຫຍັງມາມື້ນີ້ ຈັ່ງໃດກະ ຂັນແຮງໄວໆເດີ ຢູ່ກັບແມ່ເຖົ້າຫຍັງຫັ້ນແຫຼະ. ເອົາ ຈັ່ງໃດເຮົາກໍຂອບມຸກຂອບໃຈທັງແມ່ຫຼາຍເດີແມ່ເດີ ທີ່ໃຫ້ເຮົາເບິ່ງເນາະ. ທາງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເພິ່ນກໍຫາຍເປັນຫ່ວງແລ້ວບາດນີ້.
ແມ່ນ.
ມີແຕ່ວ່າເຮົາກໍຊິໄດ້ຂໍໂຕໄປວຽກກ່ອນບາດນີ້.
ໂດຍ.
ເຮົາໄດ້ເຫັນໃນທາງຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນກໍສະບາຍໃຈແຫຼະ. ຫຼືວ່າມີຫຍັງເຮົາກໍຊິບໍ່ໄດ້ກຸ້ງກ່ຽວໄດ້ ໂຕນີ້ນະເນາະ.
ແມ່ນ ເຮົາກໍຊິບໍ່ໄດ້ເຂົ້າມາອີກ.
ເຮົາຊິໄດ້ມາທາງນີ້ ເຮົາກໍຊິເຂົ້າມາດິນນຳມາຫົວ.
ໂດຍ.
ນຳນ້ອງມີນ້ອງໄມ້
ເລື່ອງໃບຕາດິນນີ້ເນາະ ກັບນ້ອງໂມນີ້ເຮົາຕັດໄປແລ້ວ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ຖ້າເຮົາຊິມາດິນກັບເຈົ້າກໍດິນຫົວທຳມະດາບາດນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ແຕ່ວ່າເລື່ອງໃບຕາດິນນີ້ຄືເຮົາບໍ່
ແມ່ນ ບໍ່ຫຍຸ້ງກ່ຽວແລ້ວບາດນີ້ນະ.
ຜູ້ຢູ່ນຳເຈົ້າແຫຼະໂຕຍ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ມີແຕ່ເທົ່ານີ້ແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ສຳລັບຄລິບນີ້ເຮົາກໍຊິໄດ້ຂໍລາໄປເລີຍເດີ ບ່າວທອງມີເນາະ.
ເນາະ.
ໂດຍ ກໍຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນເບິດສູ່ໆສູ່ຄົນເດີ ໄປກ່ອນສຳລັບຄລິບນີ້ເນາະ ສະບາຍດີ.
ໂດຍ.
ໂດຍ.